มันก็ต้องมีบ้างคู่ใหม่ประมาณอะไรอย่างเงี้ยนะดูเดือดเผ็ดร้อนใครจะซับซ้อนในการที่จะถ่ายทอดมันออกมา สวัสดีครับเจมส์ครับพงศภัคราชาพรครับรับบทเป็นพบพานใน Don't Say No The Series ครับผม เขาก็จะมีโลกส่วนตัวของเขา เขาจะชอบมีความสุขกับสิ่งเล็กๆน้อยๆกับสิ่งที่เขาทำอยู่คนเดียวอะไรอย่างเงี้ยครับ ตอนที่ casting กับบทพบพานนะครับ เราก็รู้สึกว่าเฮ้ยเราเราชอบ character แล้วเราก็ชอบบทบาทของพบพาน ก็ไม่คิดเหมือนกันว่าเออเราจะได้รับมอบหมายหน้าที่นี้ให้เรามารับบทของพบพานอะไรอย่างเงี้ยครับ มาทำหน้าที่ตรงนี้เราก็รู้สึกว่าเอ้ยเราก็ดีใจแล้วเราก็ตื่นเต้นมากๆกับซีรีส์เรื่องนี้ครับผม ความง่ายของมันก็คือด้วยด้วยที่บอกว่าเราก็มีอะไรแบบบางอย่างที่รู้สึกว่าเออเราเรา connect กับพบพานได้อะไรเงี้ยมันก็เลยอาจจะค่อนข้างง่ายในการที่จะแสดงออกมาในในสถานการณ์ที่พบพานแบบเป็นปกติอะไรเงี้ยเออแต่ว่าความยากมันก็มีในอารมณ์หรือซีนดราม่าอะไรต่างๆอะไรเงี้ยของพบพานซึ่งมันก็ต้องใช้ทั้งความรู้สึกแล้วพบพานก็เป็นคนหนึ่งที่จะมีความรู้สึกมีอารมณ์ต่างๆอ่ะที่อยู่ในตัวเขาเยอะมากมายเต็มไปหมดเลยมันก็เลยบอกว่าค่อนข้างจะซับซ้อนในการที่จะถ่ายทอดมันออกมาครับ ตื่นเต้นหนักกว่าเดิมอีกเพราะว่าเราก็จะเห็นแล้วว่าเฮ้ยพบพานมันทำอะไรบ้างมันรู้สึกยังไงมันต้องเข้าซีนเข้าฉากกับใครบ้างอะไรเงี้ยเออเราก็ก็ตื่นเต้นครับแล้วก็ยิ่งกดดันเข้าไปอีกอะไรเงี้ยความสนุกของมันอะในเรื่องนี้มันมีครบอยู่แน่นอนแล้วทุกคนจะได้เห็นพบพานในหลากหลายอารมณ์ครับผม ลีออนครับผมหรือน้องสมาร์ทนั่นเองฮะน้องเป็นคนเก่งครับพอเราได้มีโอกาสเวิร์กช็อปอะไรกันเงี้ยเราก็เห็นพัฒนาของน้องเขาอะไรเงี้ยตั้งแต่วันแรกที่เราเจอกันอะไรครับจนถึงวันที่เราถ่ายทำเลยเรารู้สึกว่าเออน้องเก่งแล้วก็น้องมีความเป็นมืออาชีพมากอะไรเงี้ยครับ มัน มันก็ต้องมีบ้างอยู่แล้วฮะเวลาแบบว่าฉาก love scene ต่างๆอะไรอย่างเงี้ยฮะมันก็จะมีความแบบ moment กุ๊กกิ๊กนู่นนั่นนี่แต่ถามว่ามันมันเขินถึงขั้นแบบว่าทำไม่ได้เลยไหมมันก็เออไม่ขนาดนั้นเรามันเป็นความเขินใน character ในความรู้สึกของพบพานที่มีต่อลีออนอะไรอย่างเงี้ยครับ จริงๆแล้วในเรื่องนี้ต้องบอกว่ามันมีความเป็น comedy สอดแทรกอยู่ในหลายๆฉากในหลายๆซีนเลยของเกือบจะทุกตัวละครเลยก็ว่าได้ครับในของพบพานกับลีออนเองอ่ะมันก็มีอยู่แต่ว่าก็จะมีอยู่ในรูปแบบของพบพานกับลีออนอีกนั่นแหละเออจะเป็นไงต้องไปดูครับผม บอกไม่ได้ว่ามันจะแบบว่าความแบบว่าดุเดือดเผ็ดร้อนของมันจะขนาดไหนอะไรเงี้ยก็ต้องไปติดตามดูแต่ว่าก็ด้วยความแบบแหมเราเป็นวัยกุ๊กกิ๊ก puppy love กันอยู่อะเนาะเออมันก็จะมีทั้งแบบระดับแบบยังแบบจีบกันใหม่ๆอะไรอย่างเงี้ยเออจนแบบไปยังไงก็เดี๋ยวต้องไปติดตามดูครับแต่รับรองว่า ถึงใจแน่นอน ตอนแรกก็คิดว่าเอ้ยมันคงแบบว่าไม่ได้แบบว่ามีดราม่าอะไรขนาดนั้นหรือเปล่าเพราะว่าเราก็เป็นแบบคู่ใหม่ประมาณอะไรอย่างเงี้ยนะเออแต่ว่าพอเราได้อ่านบทจบแล้วอะไรเงี้ยเราก็รู้ว่าเออมันก็มีเหมือนกันนะใน moment ที่เขาสองคนแบบเออถือว่าเป็นซีนดราม่าที่ค่อนข้างใช้อารมณ์แล้วก็ความรู้สึกมากพอสมควรเลยครับ ตื่นเต้นมากครับเพราะตอนแรกแบบไม่คิดว่าจะได้มีโอกาสร่วมงานกับพี่ๆนักแสดงรุ่นใหญ่แล้วก็มืออาชีพอะไรเงี้ยตอนแรกเราคิดว่าเอออาจจะมีแค่พวกเราอะไรเงี้ยครับเออแต่คราวนี้พอเราได้ไปร่วมงานแล้วเราก็รู้สึกว่าเป็นแบบอย่างให้เราได้อะไรเงี้ยในการที่เราจะทำงานในด้านนี้ต่อไปมีทุกอารมณ์นะครับไม่ว่าจะเป็นดราม่า love scene โศกเศร้าเสียใจมีความสุขตลกขบขัน comedy ทุกอย่างมีครบหมดเลยครับห้ามพลาดครับแล้วก็ยังไงก็ต้องฝากติดตามด้วยว่าความสัมพันธ์ของพบพานกับดีออนเนี่ยจะเป็นยังไงบ้างเขาสองคนจะลงเอยอย่างไรไงครับก็ต้องไปติดตามกันดูใน Don't Say No The Series ครับผมขอบคุณครับ